ต่อไปแบบฝึกหัด เจ็ดจุดหนึ่งสอง หน้า เก้าสิบสี่ นะคะ มาดูข้อที่สามค่ะ แผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีพื้นที่ สามร้อย ตารางเซนติเมตร มีความยาวรอบรูป หนึ่งร้อย เซนติเมตร และมีด้านด้านหนึ่งยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ด้านคู่ที่ยาวกว่าอยู่ห่างกันเท่าใด โจทย์ถามว่าด้านคู่ที่ยาวกว่าห่างกันเท่าใด ซึ่งก็คือความสูงนะคะ โดยโจทย์บอกพื้นที่มานะคะ และบอกความยาวรอบรูป ความยาวด้านด้านหนึ่ง ดังนั้นเราจะต้องหาความยาวอีกด้านหนึ่งนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องหาก่อนว่าด้านอีกด้านหนึ่งยาวกี่เซนติเมตรนะคะ วิธีทำค่ะ แผ่นป้ายเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีความยาวรอบรูป หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ โดยความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จะเท่ากับ สอง คูณด้วยผลบวกของความยาวของด้านสองด้านที่อยู่ติดกัน ซึ่งด้านหนึ่งเราทราบแล้วว่าเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตร แต่อีกด้านหนึ่งเรายังไม่ทราบนะคะ ดังนั้นผลบวกของความยาวของด้านสองด้านที่อยู่ติดกันนะคะ ก็คือความยาวรอบรูปหารด้วย สอง ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อย หาร สอง ได้เท่ากับ ห้าสิบ เซนติเมตร แต่โจทย์บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีด้านด้านหนึ่งยาว ยี่สิบ เซนติเมตร แสดงว่าอีกด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานยาว ห้าสิบ ลบ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบ เซนติเมตร ดังรูปนะคะ ด้านนี้ยาว ยี่สิบ ด้านที่ยาวกว่ายาว สามสิบ เซนติเมตร ต่อไปเราจะหาความสูงนะคะ โดยเราทราบว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน โจทย์ให้หาความสูง ดังนั้นความสูงเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน หารด้วยความยาวฐาน ซึ่งพื้นที่นะคะก็คือ สามร้อย ตารางเซนติเมตร ความยาวของฐานคือ สามสิบ เซนติเมตร แผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีความสูง สามร้อย หาร สามสิบ เท่ากับ สิบ เซนติเมตร ดังนั้น แผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีด้านคู่ที่ยาวกว่าอยู่ห่างกัน สิบ เซนติเมตรนะคะ คำตอบคือ สิบ เซนติเมตรค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ กระจกเงาแผ่นหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีความยาวรอบรูป หกสิบสี่ เซนติเมตร ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันห่างกัน สิบสอง เซนติเมตร ด้านหน้าของกระจกเงาแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าใด โจทย์ให้เราหาพื้นที่ของกระจกเงานะคะ โดยโจทย์บอกความยาวรอบรูปมานะคะว่าคือ หกสิบสี่ เซนติเมตร และบอกด้านที่อยู่ตรงข้ามกันห่างกัน สิบสอง เซนติเมตร ซึ่งก็คือความสูงนะคะ และบอกว่ากระจกเงาเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีความยาวด้านเท่ากันทุกด้านนะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะหาความยาวของด้านก่อนนะคะ วิธีทำค่ะ กระจกเงารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีความยาวรอบรูป หกสิบสี่ เซนติเมตร ซึ่งความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับ สี่ คูณด้วยความยาวของด้าน ดังนั้นถ้าเราจะหาความยาวของด้านนะคะ เราก็จะนำความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหารด้วย สี่ แสดงว่าแต่ละด้านของกระจกเงามีความยาว หกสิบสี่ หาร สี่ นะคะ ได้เท่ากับ สิบหก เซนติเมตร ซึ่งก็คือความยาวด้านนะคะ ต่อไปค่ะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันห่างกัน สิบสอง เซนติเมตร แสดงว่ากระจกเงารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีความสูง สิบสอง เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับความสูง คูณความยาวของฐาน ความสูงคือ สิบสอง ความยาวฐานคือ สิบหก เซนติเมตร ดังนั้นด้านหน้าของกระจกเงาแผ่นนี้มีพื้นที่ สิบสอง คูณ สิบหก ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตารางเซนติเมตร คำตอบคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตารางเซนติเมตร